ครับสวัสดีครับ ผมดร.Salit Butnain สสนักพัฒนาแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนครับ โอเคครับจุดตรงนี้เรากำลังจะพามาเยี่ยมมูลนิธิสัจจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยเชื้อสายจีนแล้วมูลนิธิเนี่ยเป็นที่รักที่ศรัทธาของประชาชนทั่วไปที่จะมาสักการะกราบไหว้นะครับอธิษฐานอะไรก็จะมาที่จุดศูนย์รวมตรงนี้
สส
มูลนิธิสัจจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยนะครับตั้งอยู่ตรงนี้คือในเขตเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเพราะตรงนี้เป็นมูลนิธิเป็นภาคเอกชนอย่างที่ผมบอกนะครับที่คอยช่วยเหลือสังคมสนับสนุนหรือดูแลพ่อแม่พี่น้องในเขตนี้เพราะนี่คือคนไทยเชื้อสายจีนที่จะร่วมกันเป็นประโยชน์เหมือนกันมีอุบัติเหตุในการที่จะรับผู้ป่วยเวลานั้นก็ส่งพยาบาลแม้แต่เวลาที่เสียชีวิตลงเนี่ยเราก็ยังบริจาคโลงศพใช่ไหมครับแล้วตอนที่โดยเฉพาะในช่วงโควิดนะครับ
ครับ ครับ
เราได้รับการดูแลช่วยเหลือจากมูลนิธิมากที่จะบริจาคข้าวสารบริจาคนะครับเงินทองที่จะดูแลนะครับ
ครับ อยากจะฝากให้ท่านสสช่วยสนับสนุนอะไรบ้างครับหรือประสานอะไรไหมครับ
อ๋อปกติถ้ามีอะไรผมก็ติดต่อสสอยู่แล้ว
ติดต่อกันอยู่แล้วใช่ไหม
ครับใช่ใช่กันฮะ สะพานดำในเป็นประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนาะตอนนี้สะพานเนี้ย มันจะเป็นถนนเขาเรียกถนนในสุวรรณสอนใช่ไหมสุวรรณสอนนะครับซึ่งทั้งรถยนต์ทั้งรถไฟเนี่ยต้องใช้เส้นทางเนี้ยข้ามซึ่งอันตรายมากทีเดียวปัจจุบันเนี่ยนะครับมีเฉพาะรถไฟเท่านั้นที่ใช้เส้นทางนี้ส่วนรถยนต์นะเราก็เปลี่ยนไปเป็นถนนสายสุวรรณสอนที่วิ่งจากปราจีนประจันตคามผ่านกบินนะครับแล้วก็ไปถึงสี่แยกสามทหารนะในนี้ก็เส้นใหม่เส้นใหม่เพราะเด็กหนุ่มๆรุ่นใหม่ๆหรือเยาวชนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะที่การที่จะมาเยี่ยมชมแล้วตรงจุดนี้เป็นจุดต้นแม่น้ำบางปะกงเหมือนกันตรงนี้เขาเรียกแควหนุมานเดี๋ยวสักไปนิดนึงครับจะไปเชื่อมกับแควพระปรง แล้วก็กลายเป็นต้นน้ำบางปะกงซึ่งสวยงามมากนะครับก็อยากเชิญชวนเยาวชนหรือพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับไปเยี่ยมชมที่ต้นน้ำบางปะกงได้นะครับขอบคุณมากครับ ครับนี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เรากำลังจะพาเข้าเยี่ยมชมเจ้าแม่กวนอิม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวจีนชาวไทยหรือว่าหลายๆเชื้อชาตินะครับซึ่งนิยมครับนิยมที่จะมากราบไหว้ขอพรอันนี้อยู่ในเขตที่ของเขตอุตสาหกรรมนี่ยังไม่เสร็จเรียกว่ายังไม่เสร็จ 100% เนาะก็คงจะตกแต่งสถานที่ที่ว่า คงจะสวยงามโดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยนะครับจะเป็นโอ้สวยงามมากก็จะมีไฟเพราะข้างบนหลังคาเนี่ยเขาใช้โซลาร์เซลล์ นะครับกลางคืนต้องเป็นภาพที่สวยงาม ผมดร.Salit Butnain สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีเขต 3 พรรคภูมิใจไทยครับวันนี้มากราบไหว้ เจ้าแม่กวนอิมครับยังไงขอให้ฟ้าดิน ได้โปรด ให้สสได้ประสมความปรารถนาครับ
จากที่เราไหว้ขอพรเสร็จแล้วอะค่ะ ถ้าเราลูบขอพรพญามังกรเนี่ยจะทำให้เราสอบเห็นผลไว
มาหนูบอกเลยครับหนูบอกเลยนะคะ
นี่ค่ะ ใช้สองมือนะคะลูบที่ตัวท่านนะคะลูบ3 ครั้งเข้าใส่ตัวเองทั้ง3 ครั้ง
นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ขอถามครับเมื่อกี้ที่ท่านเอามือแตะปั้นนี่คือทำอะไรครับ
เราเป็นความเชื่อว่าเนาะถ้าเกิดว่าลูกมังกรใช่ไหมครับมังกรแล้วมาใส่ตัวเราแล้วเหมือนกับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเอามังกรให้มาสู่ตัวเราเนี่ยให้เข้ามาสิ่งดีๆงามให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างครับดังที่เราปรารถนา
ต่อไปท่านก็ รอเตรียมสัมภาษณ์
ใช่ครับเดี๋ยวรอเตรียมสัมภาษณ์ครับ จากที่ผมสรุปในจากทั้งท้องที่ท้องถิ่นทั้งผู้สถานประกอบการเนี่ยมันเป็นหน่วยงานที่เราจะต้องประสานมือจับมือกันโดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งเรื่องการอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างท่านนายกบอกประชาสัมพันธ์เนี่ยเรามีสนามกอล์ฟเนาะนอกจากแหล่งท่องเที่ยวเจ้าแม่กวนอิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วยังมีสนามกอล์ฟที่มีมาตรฐานที่น่าจะมาพักผ่อนมีโรงแรมระดับ5ดาวเรา
ครับ
มีสวนผลไม้ใช่ไหมครับที่ลือชื่อมากสวนทุเรียนของป้าลือใช่ไหม เนี่ยพวกต้องจองข้ามปีกันนะครับซึ่งมีความสำคัญเรามีเกษตรนะครับซึ่งทางท่านนายกท่านกำนันเนี่ยก็มีการสนับสนุนเกษตรอินทรีย์แปลงใหญ่เนาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในที่กบินทร์บุรีเนี่ยเดินทางผ่านเนี่ยก็อยากบทสรุปว่า เป็นที่ที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็ ด้วยภาพรวมๆก็อยากฝากทางทีวีรัฐสภาช่วยประชาสัมพันธ์ครับ นี่ผู้จัดการนะครับซึ่งคอยดูแลบริการถ้าหากว่าเวลาที่เรามีภารกิจใดๆก็จะโทรศัพท์มาขอความร่วมมือนะครับอยากฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนว่ามานนทรีมีที่พักผ่อนหย่อนใจได้รับความอุปถัมภ์จากบริษัท ในเครือสหพัฒน์เนี่ยให้เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่ทางบริษัทก็ยังเอื้อเฟื้อที่จะให้สาธารณะหรือคนทั่วไปได้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเดี๋ยวเราจะไปต้นน้ำบางปะกงจะไปดูเรื่องการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับการรีไซเคิล reuse รีไซเคิลพวกพลาสติกอ่ะซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญมันสิ่งแวดล้อมนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นะครับไป